สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาวันนี้แล้วอยู่ Game Fix-It Felix Junior นะครับหรือชื่อหนึ่งก็คือ Felix ซ่อมได้นะฮะโอเคก็หลังจากที่ดู Wreck It Ralph ไปคือ กูก็ตามหาจนเจอนะครับถ้าไม่เล่น Game นี้ชาตินี้คงนอนตายตามไม่หลับนะฮะก็ เลิกพูดพร่ำทำเพลงกว่า spacebar แม่งเลยนะครับ โอเคนะก็โหมดสอนฟรีที่เอ้ยไอ้เหี้ย นั่นมาถึงก็ทุบเลยโอ้โห หมามึงทุบเลยก็มาซ่อมซ่อม เฮ้ยเดี๋ยวซ่อมประตูก่อนเอ้ยกด spacebar อย่างนั้นนะกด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  โอ้โหลาบ มามึงจัดมาเลยจะซ่อมไม่หมดเลย กดที spacebar แทบพัง แม่เล่นง่ายกว่าที่คิดนะครับเนี่ย ตีลาบขึ้นไปละ กูก็ต้องซ่อมอีกนะครับ เอ้ย ได้ยินไหมครับเสียง spacebar ผมนี่กดโคตรมันกดจนแม่งแป้นกูจะพังอยู่แล้วนะครับเนี่ย ลาบมึงขยันทุบจังวะเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเกือบสัตว์ เฉียดไปก้อนเดียวไม่งั้นตายขนาดเลยนะ มา เอาเหี้ยเลยเนี่ย อาชีพ เฮ้ยลาบมึงใจเย็นดี ไปรีบซ่อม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 ไอ้สัตว์กดยากกดเย็น อะแปะ ชึบ เสร็จแล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว รอรับก่อนรับไอ้สัตว์รีบซ่อมไอ้คุยอุ้ยไอ้เหี้ยตาย เก็บเก็บเก็บเยี่ยมครับเยี่ยมเรียบร้อยมาเฮ้ยชนไม่ได้ชนไม่ได้ คุณซ่อมได้ ก็หลังจากซ่อมเสร็จนะครับก็จะมีตุ๊กตุนนะครับ ไอ้คนพวกนี้ แบะ นะครับ เดี๋ยวกูถามจริง มีแค่เนี้ย เอาวะยังไงต่อดี เดี๋ยว เฮ้ยมันว่ะ เอ้ยได้ชีวิตเพิ่มอีกอันแล้วได้ชีวิตเพิ่มอีกอันแล้ว เยี่ยมครับ ซ่อมซ่อมซ่อมอุ้ยไอสัตว์เกือบหลบไปได้เกือบหลบไปได้นั่นไงโอ้โหตายเลยอ่ะ เอ้ยใจเย็นเด้ ซ่อมไปรับ เยี่ยมครับ รับขึ้นไปละ เจ็บ ซ่อมซ่อมซ่อม เฟลิกซ์ซ่อมได้ ไอ้เหี้ยกดยากแท้มึง spacebar กูจะหลุดจากแป้นคีย์บอร์ดอยู่แล้วเนี่ยกดเอ้ยไอ้เหี้ยหลบ กูซ่อมไอ้สัตว์โอ้ตายอีกแหละ เฮ้ยชักเริ่มไม่ไหวแล้วนะเริ่มไม่ไหวแล้ว ไม่เห็นมีอะไร มันไม่เห็นหมุนได้เหมือนในการ์ตูนเลยอะกินอาหารแล้วอะเฮ้ยโดนได้ปะวะ ไอสัตว์นกบินมาทีตายเลยกูจะไปรู้ไหมเนี่ยว่านกมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไอ้ห่าจิก นะครับ ก็ขอจบการ cast Game เฟลิกซ์ซ่อมได้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ ไปแหละ บ๊ายบาย ปิ้ว